ใครที่กำลังหาพิกัดร้านอาหารลับริมทะเลศรีราชามาทางนี้เลยวันนี้อร่อยติดดาวจะพาไปบุกที่ร้าน Hideout Beach Café and Bistro ศรีราชาคาเฟ่สุดชิลที่ซ่อนตัวอยู่ติดริมทะเล และจะบอกว่าที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่นั่งชิลแต่เป็นร้านอาหารทะเลสดๆที่ของทะเลเขาส่งตรงจากชาวประมงท้องถิ่นขึ้นจากเรือปุ๊บก็เสิร์ฟเข้าครัวปั๊บบอกเลยว่าทั้งวิวทั้งบรรยากาศและความสดทำให้คนดูฟินจะต้องตามไปทานแน่นอนครับเดินทางมาร้อนๆก็ต้องเริ่มด้วยมัทฉะชาเขียวที่หอมและสดชื่นสุดๆรสชาติกลมกล่อมหวานกำลังดีดื่มแล้ว refresh พร้อมลุยเมนูถัดไปเลยค่ะกุ้งแม่น้ำสดๆจากชาวประมงตัวโตๆเอามาทอดเกลือหอมกรอบเนื้อเด้งหวานธรรมชาติกินกับข้าวร้อนๆคือฟินสุดๆเมนูนี้ไม่สั่งถือว่าพลาดนะครับและนี่คือเมนูไฮไลท์แกงส้มกรรเชียงปูกรรเชียงปูสดๆชิ้นบั้มๆหอมเครื่องแกงที่โขลกเองหอมๆสดร้อนๆเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานครบรส feel แบบ homemade สุดๆกินแล้วต้องตื่นทั้งโต๊ะเลยค่ะเมนูบ้านๆแต่รสชาติไม่บ้านนะจ๊ะผัดผักบุ้งไฟแดงแรงเวอร์หอมกลิ่นกระเทียมผักบุ้งสดกรอบๆกินกับข้าวสวยร้อนๆคือที่สุดเลยครับใครสายยำต้องลองยำส้มโอเนื้อฉ่ำๆเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรสแบบ balance สุดๆโรยกุ้งแห้งและถั่วคั่วหอมๆสดชื่นมากครับเมนูนี้ปลาอินทรีผัดพริกสดปลาอินทรีสดๆเนื้อแน่นเอามาผัดกับพริกสดกลิ่นหอมเตะจมูกรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องกินแล้วบอกเลยว่าต้องเผ็ดซีดฟินทะลุจอเลยครับเมนูบ้านๆที่ไม่บ้านเลยน้ำพริกหนับปูสูตรโบราณรสชาติเข้มข้นหอมกะปิและให้ปูมาแบบจุกๆแบบนี้ทานคู่กับผักสดจิ้มทีคือหายคิดถึงบ้านเลยครับและที่ทำให้ร้านนี้พิเศษกว่าร้านไหนก็คือบรรยากาศร้านที่ติดริมทะเลศรีราชาแบบนี้ยิ่งตอนเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินมาเดทกับแฟนหรือมากับครอบครัวคือฟินจนหยุดฟินไม่ได้เลยครับอย่าลืมตามมาทานที่ร้านนี้กันเยอะๆนะครับ